วันนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศแบบป่าแบบโคตรๆเลย นั่น นั่นดูดู ดูดู ดูแม่นางเขาทำ
อบไก่ค่ะอบไก่
หักไม้ยังไม่ออก
ไม้มันไม่มันไม่แห้งไง
รอสักครู่นะครับ วันนี้แบบในป่าเลยครับในป่า ป่าแบบโอ้โหของกินเพียบ เนาะ บรรยากาศแบบนี้ ฟิลแบบนี้โอ้โห มากี่ทีก็ต้องคิดถึงนะครับ นี่มีตัวเล็กตัวน้อยห้อยหัวลงมา โอ้โห อ่ะไปเก็บ บรรยากาศรอบๆ
ไอ้ตุนมันอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
นะครับโอ้โหเป็นไงครับตรงนู้นเป็นน้ำนะครับนู้นมีคนหาปลาอยู่ นะมีคนหาปลาแทงกบ ไอหมอนั่นชอบแทงกบนะครับ
แต่กระดูกโอ้ย
โอเคครับหลังภูริศรีฟาร์มนะครับตรงนี้